สวัสดีครับ พบช่อง Thungpui Channel ชีวิตอยู่เฉยไม่เป็น อย่างที่เห็นถ่ายเล่นไปเรื่อย ไถนานะครับ ฝนตก ดูครับ อู้ แฉะนะครับ ติดถนนนะครับ นั้นเป็นถนน มีบิ้งเดียวนะครับ <laughs> น้ำขังนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็น้ำก็จะขังครับ มันต่ำครับ มันไหลมาจากที่สูงฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมันสูงครับ ฝั่งด้านนี้สูง ฝั่งด้านนั้นต่ำ เราจะไถยังไงให้ไวนะครับ อย่างแรกเลยกินมุมไปก่อนครับ ไถมุมไปก่อน นี่นะครับ ไถกินมุมทุกมุมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับ เราก็จะมาไถกินข้างครับ ด้านนี้ด้านซ้ายมือของเรานะครับ ปัดเข้านาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดึงปัดออกครับ เดี๋ยวก็ถอยดึงถอยดึงเลยนะครับ ส่วนด้านคันนาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งต่ำนะครับ แล้วก็จะปัดเข้านาเลยนะครับ เอาครั้งเดียวนะครับ ถอยดึงถอยดึงมาก็ ฝั่งนี้ก็ไม่ต้องซ้ำนะครับ แล้วก็ไปยาวเลย ถอยดึงอย่างเดียว วนไม่ได้นะครับ ถ้าวนนะครับ มันจะเป็นรอยล้อแล้วก็นามันก็จะเละนะครับ หนักกว่าเก่านะครับ นี่ครับ การถอยดึงถอยดึงมันก็จะออกมาสวยครับ ไม่มีรอยล้อนะครับ ฝั่งนี้ต่ำเราก็ดึงขี้ดินให้มันตีกลบไปฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้สูงนะครับ ค่อยไปดูกันครับ ไถแบบนี้จะไถไวด้วยนะครับ แล้วก็นาก็ไม่เละด้วยนะครับ โอ้โห แฉะเลย นี่ด้านนี้มุมนี้ก็น้ำซึมมานะครับ แล้วมาไถนากับเจ้าอิเซกินะครับ แล้วก็โน่น L5018 คูโบต้านะครับ ถุงปุ๋ยนะครับ ไถเสร็จแล้ว บิ่งนี้ นี่นะครับ ฝีมือครับ โอ้ นะครับ เสร็จแล้วครับ <laughs> มาแล้ว โอ้ วันนี้มาในชุดของเจ้าอิเซกินะครับ สีน้ำเงินนะครับ โอ้ เก่งๆ ครับ ถุงปุ๋ย ไถนาตัวเองครับ เกือบ 100 ไร่แล้วครับ <laughs> โอ้ เยอะ เก่งมาก หญิงแกร่งครับ หุ่นนี้ได้เลยนะครับ นักมวย โอ้ เคยเป็นนักมวยด้วยนี่ <laughs> นี่มาแล้ว เราจะให้ถุงปุ๋ยถ่ายต่อนะครับ ผมจะเป็นคนถ่าย สวัสดีครับถุงปุ๋ย
สวัสดีค่ะ ใส่ชุดอิเซกิเลยครับ คูโบต้า
<laughs> โอ้ เหนื่อยไหม
ปวดตัวจนชาไปหมดแล้ว
<laughs> ปวดสะสม
โอ้ จะ 20 วันแล้วนี่ไม่ได้
โอ้ จะไถ 20 วันแล้ว
ตั้งแต่ โอ้
ได้กี่ร้อยไร่แล้วเนี่ย ถึง 300 ยัง
เกือบแล้ว
โอ้
ถ้ารวมของตัวเองก็ 300 กว่าไร่แล้ว
โอ้ <laughs> ไม่ใช่น้อยนะครับ โอ้ เก่งมาก เก่งมาก เดี๋ยวให้ถุงปุ๋ยถ่ายต่อนะครับ
โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูเจ้าอิเซกิ ดูเขาขึ้นรถ <laughs> นี่นะคะนะ แฉะไปหมดเลย ตอนนี้เรามาดูเจ้าอิเซกิไถนา แฉะๆ กันนะคะ นี่นะคะ มีแต่น้ำ ก็จะถอยนะคะ ถอยดึง ไปในทิศทางเดียวกัน นี่ลักษณะนา อันนี้ฝั่งนี้ต่ำ น้ำขังเลยนะคะ ฝั่งนู้นจะสูง โอ้
อ้าว
ติด
ติดนะ
ยกสุดแล้วเหรอ มาดูเจ้าอิเซกิดิ้น อ้าว อือหือ ติดตมซะแล้ว
ติดนะครับ
<laughs> ตอนนี้ติดตมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปเอาน้องครูนะคะ น้องคูโบต้ามาช่วยนะคะ เดี๋ยวต้องมาช่วยดึง มาแล้ว อ้าว ไปลงทางนู้น มาลงทำไมทางนี้ เฮ้ย อุ้ยแม่ ไม่มีอุปกรณ์อะไรมาเลยนะคะ โซ่เซอร์สลิงสเลิงไม่มีเลย หลังจากที่ ติดหล่มนะคะ ดึง ออกเรียบร้อยแล้วก็มาไถต่อนะคะ ร่องรอยติดหล่ม อันนี้ จะลงผ่านไม่ลึกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวติด ถอยดึงถอยดึงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จนะคะ ก็จะเป็นการไถอีกแบบหนึ่งที่ <laughs> พื้นที่ไม่เท่ากันนะคะ สูงต่ำแล้วก็มีน้ำขังเป็นดินขี้โคลนดินแฉะนะคะ โอ้ เสี่ยโจ้ก็สู้สุดใจจริงๆนะคะเนี่ย ขยันมาก ถุงปุ๋ยนะคะ มีงานนะคะ เพราะว่ามารับงานกับเสี่ยโจ้นะคะ ก็เลยมีงานได้ไถทุกวันเลย ต้องขอบคุณเสี่ยโจ้มากๆนะคะ ที่มีงานเยอะ น่าจะได้ประมาณ อันนี้ยังเหลือไถหว่านกันอีกนะคะ ไถดะแล้วก็มีหว่านบ้างเป็นบางท่าน ตอนนี้ก็ปาไป 400 ไร่แล้วมั้งคะ ถ้าไปกับฤดูกาลนี้ สงสัยจะจบอยู่ที่ 600 ไร่ <laughs> รวยเละ เละตุ้มเป๊ะ เงินไปไหนก็ไม่รู้ เพราะว่าเขายังไม่จ่ายกัน <laughs> จ่ายหลังเกี่ยวข้าวเสร็จนู่นนะคะ ถึงจะได้เงิน เกือบเสร็จแล้วค่ะ เกือบเสร็จแล้ว สายซิ่ง โอ้ โอ้ ไม่กลัวเลยนะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่ามีสลิงมาแล้ว <laughs> ติดอีกก็ดึงอีก น้ำกระจาย เสร็จแล้ว โอ้ ฝูงวัว วัวใครเยอะแยะ นี่นะคะ เป็นการไถที่ถอยดึง ถอยดึง ถอยดึงเรียบร้อยแล้วนะคะ และก็มีเหตุระทึกใจ <laughs> คือรถติดหล่มนั่นเอง ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนาอื่นต่อ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปไถนาต่อเหมือนเดิม โอ้ วัว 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 วัวใครเนาะ